เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพแห่งเงากันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนหาลูกไฟพลังงานนะครับหลายๆคนก็จะงงว่าไอ้ลูกไฟพลังงานเนี่ยคืออะไรผมต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปทำการหากันมันคือตัวนี้แหละครับนี่เลยนี่นี่ที่เป็นลูกไฟอันนี้นะครับนี่สีม่วงๆเนี่ยแหละที่เป็น stamina หรือว่าพลังงานต่างๆนะครับตัวนี้แหละคือตัวสำคัญมากๆที่ทำให้เราเนี่ยพลังไปไวมากแล้วก็เวลไวแบบสุดๆเลยนะครับยิ่งเราหาได้มากเท่าไหร่ใช้ได้มากเท่าไหร่ ในช่วงแรกเนี่ยตัวเราจะนำคนอื่นไปเยอะมากๆนะครับยกตัวอย่างในเรื่องของการอัพเลเวลนะครับนี่อย่างสมมุติผมอัพเลเวลตัวเบต้าระดับ S ตัวนี้นะครับอ่าลองดูนะปึ๊บมีพลังอยู่เจ็ดร้อยสี่สิบหกนะครับอัพแค่เลเวลเดียวนะปึ้งไปงานเจ็ดร้อยแปดสิบสี่แล้วนะครับแล้วคิดดูถ้าตัวหนึ่งอัพสัก สามถึงสี่ เวลหรือว่าพวกตัวที่พลังเริ่มเยอะแล้วแล้วอัพต่อเวลหนึ่งนะครับโหพลังขึ้นทีตัวละหนึ่งร้อยอ่ะห้าตัวก็ห้าร้อยแล้วนะครับเห็นไหมว่ามันช่วยเพิ่มพลังได้ยังไงนะครับสำหรับพลังงานในส่วนตรงนี้นะแล้วมันเกี่ยวข้องกับการอัพเลเวลยังไงเกี่ยวครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ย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 ไอ้พวกที่ใช้ในการอัพเลเวลต่างๆนานาเนี่ยเยลลี่สีเขียวสีฟ้าสีม่วงพวกเนี่ย เราต้องไปทำการลงด่านหามานะครับนี่นี่นี่เนี่ยไอ้พวกด่านพวกนี้เนี่ยแหละเห็นไหมเนี่ยก็ต้องใช้พลังงานลูกไฟสีฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับหรือว่า stamina นะครับที่ใช้ในการลงด่านทั้งนั้นเลยสำหรับพวกนี้ใช้ลงด่านต่างๆนะครับเพื่อหาของเนี่ยทุกอย่างเลยแม้กระทั่ง quest หลักนะครับหรือว่าพวกการลงด่านนะครับหาของหาเพชรหาชิ้นส่วนระดับ hard ระดับ normal นะครับเนี่ยชิ้นส่วนในการอัพตัวละครพวกนี้เนี่ยล้วนแต่ใช้ พลังงานหรือว่า stamina เนี่ยไอ้ที่เป็นลูกไฟตรงนี้นะครับในการ ลงด่านทั้งนั้นเลยนะครับ หาเพชรได้และพอพวกนี้เนี่ยพอเราใช้พลังงานไปเยอะๆมันก็จะสัมพันธ์กับเลเวลตัวละครหลักของเราครับทำให้เวลเราเนี่ยไวขึ้นเนี่ยไอหลอดเลเวลเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะเห็นไหมมันจะมีค่า อี เอ็กซ์ พี อยู่นะครับตอนนี้ค่า อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สามพันเก้าสิบ เห็นไหมทับ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับก็คือเราต้องใช้พลังงานให้สุดหลอดเนี่ยนะครับหรือว่าลงด่านทำ quest ต่างๆนะครับก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วพอเลื่อนเวลเนี่ย มันก็จะเพิ่มพลังอีกซึ่งมันสัมพันธ์กันหมดนะครับพอเวลขึ้นไวก็จะปลดพวกระบบต่างๆหรือทำให้เวลตัวละครเราเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับอย่างที่ผมอัพเมื่อกี้นี้ก็จะอัพได้หลายขั้นขึ้นพลังก็มากขึ้นมันจะเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาพลังงานลูกไฟหรือ stamina เนี่ยครับให้ได้เยอะๆเพราะมันค่อนข้างสำคัญอย่างมากมาเริ่มที่วิธีแรกกันเลยนะครับวิธีแรกที่เราเนี่ยจะได้ลูกไฟหรือ stamina นะครับให้เข้ามาที่ mission นะครับปึ๊บซ้ายมือนะครับนี่แล้วมาที่คำว่า tutorial นะครับหรือว่าฝึกสอนนั่นเอง และให้เราลองเลื่อนทำการดูเห็นไหมนี่อันแรกเลยนะครับเบอร์เกอร์นะครับเบอร์เกอร์เนี่ยเราจะสามารถได้พลังงานจากเบอร์เกอร์หรือว่า stamina เนี่ยได้ทีละสามสิบต่อหนึ่งชิ้นเลยนะครับเห็นไหมนี่แล้วดูนะครับไม่ได้มีอันเดียวนะครับเบอร์เกอร์มีเพียบหลายอันเลยนะอีกอันนึงเนี่ยที่เราจะได้นะครับอันสุดท้ายครับนี่อยู่ในหน้าเดิมเหมือนกันนะครับและลองทำการเลื่อนดูนะนี่ทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้ก็มีเบอร์เกอร์แจกเหมือนกันเท่ากับว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะได้และเบอร์เกอร์ประมาณ สองถึงสาม อันนะครับก็จะได้พลังงานอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ และประมาณเนี่ยขั้นต่ำๆที่ผมคิดไว้คร่าวๆนะครับในช่วงเริ่มแรกส่วนต่อไปนะครับอันที่สองเนี่ยที่เราจะได้นะครับพวกพลังงานพวกนี้เราจะได้จากไหนเราจะได้จากกิจกรรมมือใหม่นะครับนี่ที่เป็นอ่า quest ระดับตัว เอส เอส ตัวโรสนะครับนี่ตัวที่แจกตัวแท้งนั่นแหละ นี่อันนี้แจกเบอร์เกอร์สามอันเลยนะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการอัพตัวละครทั้งหมดสิบตัวในรหัสเรานะครับให้ขึ้นเป็น rank สาม เราจะได้เบอร์เกอร์มาอีกสามอันนะครับนี่อันนี้ก็มีแจกแล้วก็ที่ผมรับไปแล้วอีกสามอันนะครับเป็นหกอัน เนี่ยแค่นี้ได้แล้วหกอันหูก็ได้หลักหลายร้อยแล้วนะครับสำหรับพลังงานนะตรงนี้นะส่วนวิธีที่สามที่เราจะได้นะครับเราจะได้จากการเลื่อนเวลตัวละครหลักนะครับนี่อย่างที่ผมบอกไปเห็นไหมนอกจากว่าเราเอาพลังงานไปใช้ให้เวลเพิ่มไวแล้วเวลาเวลเพิ่มเนี่ยเราก็จะได้จากการเลื่อนเวลด้วยนะครับอีกสามสิบพลังงานต่อหนึ่งเวลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้เวลาเลื่อนแต่ละเวลจะเพิ่มเพดานในการเก็บสะสมลูกไฟด้วยนะเห็นไหมตอนนี้ในเพดานในการเก็บสะสมลูกไฟของผมถ้าเกิดสมมติผมใช้ยันศูนย์ปุ๊บผมจะสามารถรอ reload ได้ถึงแค่เจ็ดสิบสามนะครับแต่ยิ่งเลเวลเราเยอะเนี่ยโอกาสสะสมลูกไฟเนี่ยก็จะมากขึ้นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลก่อนหน้าผมเก็บได้ตันแค่ห้าสิบใช่ไหมแต่พอเราเลื่อนไปสักสองเวลเนี่ยอย่างตอนนี้ผมเก็บได้ถึงเจ็ดสิบสามนะครับสมมุติเราออกเกมไปสิบชั่วโมงนะครับเข้ามาอันนึงเนี่ยเก็บได้แค่ห้าสิบสามกับอีกอันนึงเก็บได้เจ็ดสิบสามพอเห็นความต่างไหมครับเห็นไหมเราก็จะมีพลังงานเก็บตุนไว้ใช้เยอะมากขึ้นนะครับตรงนี้เวลสำคัญมากที่จะช่วยในการเก็บสะสมพลังงานให้ได้เยอะขึ้นนะครับทำให้เราสามารถออฟไลน์ได้นานขึ้นไม่ต้องห่วงที่จะต้องเข้ามาเล่นบ่อยๆนะครับเพื่อให้ stamina reload ใหม่นะครับแนะนำว่าให้เวลให้ได้ไวที่สุดส่วนวิธีที่สี่นะครับพลังงานที่เกมแจกก็เนี่ยแหละครับเนี่ยที่เราต้องรอ reload นะครับก็คือเนี่ยเวลาเราใช้ถึงศูนย์ปุ๊บพอมันเป็นศูนย์เนี่ยมันก็จะทำการ reload เรื่อยๆนะครับทุกหนึ่งนาทีทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ต้องมาดูว่ามันขึ้นทีละเท่าไหร่นะครับคือไอ้เมื่อกี้ที่ผมบอกนั่นแหละที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยจนตันสูงสุดตอนนี้ผมเก็บสะสมได้แค่เจ็ดสิบสามเท่านั้น ต่อหนึ่งวันเนี่ยส่วนวิธีที่ห้านะครับที่เราจะได้ให้มาที่ mission เหมือนกันนะครับและมาที่ Daily Quest หรือว่า Quest รายวันนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ถึงวันละหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ ลูกไฟเลยนะเห็นไหมนี่ login นะครับได้ละห้าสิบแล้วก็เช็คอินตอนเที่ยงกับเช็คอินตอนหกโมงเย็นนะครับนี่เราก็จะได้อีกอย่างละห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยรวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบต่อวันนะครับตรงนี้ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนวิธีต่อไปนะวิธีที่หกที่เราจะได้นะครับเราจะได้จากแซนด์วิชเนี่ยครับที่เขาแจกต่อวันนะเห็นไหมมันจะมีเวลา reload อะไรต่างๆด้วยนะครับแนะนำให้ใช้ให้หมดทุกวันพวกแซนด์วิชพวกเบอร์เกอร์เนี่ยที่ผมบอกไปนะพวกนี้เวลาใช้มาปุ๊บ มันจะเป็นค่าพลังงานทั้งหมดเลย รวมไปถึงเนี่ยครับ เราสามารถใช้เพชรในการซื้อพลังงานได้วันละห้ารอบนะครับแต่ยิ่งรอบสูงมากเท่าไหร่เนี่ยเพชรก็จะยิ่งใช้เยอะมากเท่านั้นเนี่ยอย่างรอบที่สี่เนี่ยผมจะใช้ถึงสองร้อยเพชรเลยนะครับที่จะได้ stamina หนึ่งร้อยนะผมแนะนำว่าถ้าเกิดเรางบน้อยนะครับหรือเพชรไม่ค่อยมีเนี่ย ให้ซื้อขั้นต่ำวันละสามรอบก็พอแล้วนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ ร้อย สองร้อยเพชรประมาณเนี่ยแต่ถ้าพอขึ้นครั้งที่สี่แล้วเนี่ยมันจะใช้ต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเลยนะครับมันจะแพงเกินไปนะครับแต่แนะนำว่ายังไงก็ต้องซื้อแล้วก็ต้องเล่นแซนด์วิชให้หมดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยแรกๆเราจะโดนทิ้งห่างมากๆนะครับผมบอกไว้ก่อนหลักๆวิธีก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหาลูกไฟหรือว่า stamina นะครับที่ใช้ในการเลื่อนเวลลงด่านและหาของต่างๆนะครับหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ถ้าใครที่ชอบหรืออยากได้เทคนิคอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ